มาถึงแล้วก็หาที่พักกันก่อนเลย เริ่มแรกไม่ได้ด้วยไม่มีที่นอนเพราะว่าเป็นเทศกาล โรงแรมเต็มทุกโรงแรม ดวงเขาจะให้มาก็เลยได้โรงแรมนี้ เปิดหน้าต่างไปก็คือวิวแม่น้ำคานเลย พอเก็บกระเป๋าเสร็จก็ไปเดินตลาดมืดกัน แลนด์มาร์คของหลวงพระบาง อยากได้วิวสวยก็ต้องเดินขึ้นไปตรงพระธาตุพูนศรี จะเห็นวิวตลาดด้านบนและพระราชวังด้วย เริ่มแรกกะจะมาซื้อหวยลาว แต่วันที่ไปเป็นวันเสาร์อาทิตย์เขาเลยไม่ขาย เขาจะขายแค่จันทร์พุธศุกร์ เลยอดถ่ายรีวิวการซื้อหวยมาให้ดูเลย ที่นี่เขาขึ้นชื่อตำหลวงพระบางมาก ปิ้งจีนก็อร่อยมาก โดยเฉพาะฟองเต้าหู้กับสาหร่ายหลวงพระบาง เรานี่อย่างชอบ ถึงเวลาออกเดินสำรวจตอนกลางคืน มาเริ่มกันด้วยที่ร้านแรก ชอบการตกแต่งร้านและวิธีทำเมนูของเขามาก น่ารักตะมุตะมิมีรูปวาดด้วย สั่งตามที่พนักงานแนะนำมาเป็นเบญจรงค์เลยจ้า กินไปจิบแรกก็คือดูหน้าแล้วกันนะ แต่พอพนักงานหันมามองได้แต่ยิ้มอย่างจริงใจอ่ะลองชิมค็อกเทลแก้วที่สองพีชมันคือแตงโมฉันก็ชอบแตงโม สรุปถั่วอร่อยสุด อร่อยแบบอร่อยมาก งงว่าทำไมอร่อยขนาดนี้อาจเป็นเพราะน้ำที่กินไป ใครรู้จักน้องอาเนียแนะนำให้มากินเลย
わほわほ、いらっしゃいませ。
ส่วนนี้เป็นฝั่งตรงข้ามของร้านอีกฝั่งหนึ่งถึงเวลาตอนเช้าตักบาตรข้าวเหนียว signature มาหลวงพระบางไม่ได้ตักบาตรข้าวเหนียวเหมือนมาไม่ถึง จ่ายเพียงคนละห้าสิบพันกีบเขาก็มีผ้าเปียกให้ใส่แบบนี้เลย แถมเขาบริการเตรียมเสื่อเก้าอี้และกระติบข้าวเหนียวพร้อมข้าวเหนียวให้เสร็จสรรพพระมาก็นั่งประจำที่และใส่ได้เลยหมุนหมุนอยากเจอกรณีใส่ไม่ทันแนะนำให้ปั้นข้าวเหนียวรอไว้เลยนะคะ เป็นก้อนๆเพราะพระเขาจะเดินเร็วมากสำหรับคนที่สงสัยว่าหืมใส่ทุกอย่างลงไปในบาตรหมด รวมกันจะสะอาดหรอ เมื่อถึงวัดเขาจะเอากลับไปนึ่งก่อนนะคะ ไม่ได้กินเลย สมัยนี้ยังดีมีถุงมือให้ เมื่อก่อนมือเพียวเลยจ้า ตักบาตรเสร็จแล้วก็เดินไปตลาดเช้ากัน เขาจะขายของพื้นบ้าน อาหารป่าและของหากินยากประจำถิ่นสำหรับใครที่ไม่ได้กินเนื้อ ถ้าเจอซองเหมือนแคบหมูให้ระวังไว้นะ มันคือแคบควายค่ะ แล้วก็ชิ้นหลอดที่เหมือนหมูแดดเดียว ก็ควายเช่นกัน คนเยอะมากไม่มีที่นั่งเลย จะกินข้าวทั้งทีเหมือนเล่นเก้าอี้ดนตรีใครลุกเสียมา ได้ร้านไหนก็กินแล้วจังหวะนี้ มาต่อกันที่พระราชวังหลวงพระบาง สร้างในสมัยสมเด็จพระเจ้าศรีสว่างวงศ์แล้วก็ต่อมาคือพระเจ้าศรีสว่างวัฒนา เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของเรา ด้านในพระราชวังเขาห้ามถ่ายรูปนะคะ และต้องฝากกระเป๋าไว้ด้านนอกด้วยค่ะ ต่อไปเป็นวัดวิชุนหรือพระธาตุหมากโมเพราะด้านบนมีลักษณะกลมมนเหมือนผลแตงโมผ่าครึ่ง เข้าไปทำบุญกัน ถวายพานดอกไม้ธูปเทียน ธูปเทียนมีที่ไหนเล่ามั่วจริง มีแต่พานบายศรี เดินเข้ามาในพระอุโบสถหรือคนลาวเรียกว่าสิม ก็จะเจอกับพระองค์หลวงพระปางประธาน เป็นพระองค์ใหญ่ที่สุดในหลวงพระบาง ด้านหลังองค์พระก็จะมีเก็บโบราณวัตถุไว้ที่รวบรวมมาจากวัดร้างต่างๆในหลวงพระบาง มีทำบุญเขียนฝากระเบื้องเหมือนบ้านเราเลย ไปเถอะไปต่อกันค่ะ ต่อกันที่วัดเชียงทองมณีหลวงพระบาง ถือเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในหลวงพระบาง เพราะสร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยรัชกาลของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ผู้ก่อตั้งนครหลวงเวียงจันทร์ สิมมีอายุถึง สี่ร้อย ปี ภายในวัดส่วนใหญ่ตกแต่งด้วยศิลปะแบบล้านช้าง เราจะเห็นได้ว่าด้านในและด้านนอกของผนังอุโบสถส่วนใหญ่ในวัด จะตกแต่งไปด้วยลายฟอกคำเหมือน ที่เล่าถึงพุทธประวัติชาดกมากมาย หากเราเดินเยื้องมาทางด้านขวาเราจะเจอกับโรงราชรถสีทองสง่า ซึ่งด้านในก็คือพระโกศนั่นเอง โดยพระโกศด้านหน้าสุดเป็นของพระเจ้าอา ส่วนพระโกศใหญ่สุดตรงกลางเป็นของพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ และด้านหลังสุดเป็นของพระราชมารดาของพระองค์ ซึ่งความงามทั้งหลายนี้เป็นฝีมือของช่างใหญ่เพียตัน แห่งราชสำนักหลวงพระบาง ทางออกของวัดก็คือติดกับแม่น้ำโขงเลย สีแม่น้ำก็คือเหมือนกาแฟมากหิวกาแฟเลยไปหากาแฟกินกัน นี่มันกาแฟตรงไหนเนี่ยแอบโปรโมทร้านตัวเองนิดนึงแปะหน้า ไอ จี ไว้ให้ดู ปุ้ง เห็นน้องหัวสีรุ้งตรงนั้นไหม เป็นตุ๊กตาประจำร้านเราเอง ทางร้านเรารับทำงาน handmade ทุกชนิด กินอาหารญี่ปุ่นเสร็จก็มาต่อกันที่ร้านอาหารฝรั่งเศส นี่มาเที่ยวลาวทำไมเนี่ย มาลาวทั้งทีอาหารลาวไม่รู้จักกิน แต่ร้านนี้พลาดไม่ได้จริงๆ เป็นอาหารฝรั่งเศสที่อร่อยทุกอย่าง ไม่ว่าจะขนมค็อกเทล ดีเลิศมาก โอเค พอแล้วสำหรับวันนี้ เพราะว่าคาเฟ่ปิดหมดแล้วที่นี่คาเฟ่ปิดเร็วมากค่ะ หลังสามทุ่มขึ้นไปก็แทบหาร้านนั่งไม่ได้แล้วค่ะ งั้นไว้ต่อกันที่ตอนหน้าแล้วกันเนาะ จะพาไปทัวร์ในหลวงพระบางต่อ อย่าลืมถ้าชอบก็ทดไว้ในใจนะคะ